ต้อนรับทุกท่านกลับเข้ามาสู่ช่วงของ Injection Time ที่เราจะมาอัดฉีดกันต่อ แต่ก่อนที่เราจะไปอัดฉีดเดี๋ยวเราแวะเตือนคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งได้ไหมคะพี่เป๊ก
แน่นอน ว่าเรามีงานใหญ่นะครับสำหรับทาง You Tomorrow เองเนี่ยเรียกว่างาน
ใช่
Five Face นั่นเอง
Five Face นะ
Five Face สำหรับคนที่อยากเป็น top 10 ของแต่ละสาขาอาชีพ ในงานเนี่ยค่ะทีน่า Five Face เนี่ยมันมีอยู่ 5 สาขาด้วยกันที่อยากให้รู้
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
มี 1 นะครับ คือเรื่องของ self improvement คนอยากพัฒนาตัวเอง
ค่ะ
2 investment ในเรื่องของการลงทุน 3 tech startup ที่ตอนนี้กำลังมาแรงนะ พวก startup คนทำแอปพลิเคชัน
ค่ะ
นะครับ 4 คือ creativity creativity ก็คือคนที่อยากมีแนวของพวกความคิดสร้างสรรค์ และสุดท้ายครับการเป็น entrepreneur หรือผู้ประกอบการ
โอ
ซึ่ง guest ของเราเนี่ยรับรองสุดยอด
้ สุดยอดนะคะ ต้องบอกว่าเป็นงาน festival สำหรับคนมีฝันและมีไฟเต็มเปี่ยมที่จะมาร่วมกันเก็บเกี่ยวเอาเคล็ดลับต่างๆ แบบสดๆนะ
ถูกต้อง
บนการจัดมหกรรมที่รวมตัวกันของวิทยากรระดับ
ใช่
5 ดาวแน่นะคะ
ใช่ต้องบอกว่าแต่ละคนเนี่ยเป็น top 10 ของแต่ละสายเลยก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นนะครับใครอยากพัฒนาตัวเองด้านไหนเข้าใจด้านไหนงานนี้ไม่ควรพลาดเลย
ถูกต้องเลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยรีบไปจองบัตรกันนะ
แน่นอน
ยังพอมีโอกาสนะคะสำหรับใครที่สนใจ แต่ว่าตอนนี้ถ้าใครบอกว่ามีฝันแบบนี้มีไฟแบบนี้ขอย่อยก่อนได้ไหมขออัดฉีดเตรียมความพร้อมก่อน
อ้าว จัดไปสิ กับช่วง Injection Time ครับผม
สวัสดีครับ นี่คือช่วง Injection Time ครับ ช่วงที่เอาความรู้แบบ low fat มาฉีดกระตุ้นเพื่อย่นระยะเวลาความสำเร็จนะครับ ปัญหาปัจจุบันของธุรกิจส่วนใหญ่นะครับ ก็คือทำธุรกิจไปแล้วเนี่ยอยู่ก็มีคู่แข่งเข้ามานะครับ จะเป็นจะว่าเราจะไปทำธุรกิจใหม่เนี่ยก็มีเจ้าที่เดิมอยู่แล้วนะครับ ปัญหาส่วนมากของแบรนด์ทุกวันนี้คือไม่สามารถหาความแตกต่างให้ตัวเองได้นะครับ วันนี้ผมอยู่กับพี่ X และพี่เปิ้ลนะครับเจ้าของ Everyday Studio นะครับที่จะทำเฟอร์นิเจอร์นะครับที่บอกว่าให้ผู้ใช้เนี่ยมีความสุขนะครับส่งออกไปถึงต่างประเทศครับแล้วก็ยังเป็นผู้ดีไซน์ ชั้นของชั้น 19 ของ Stock Tomorrow แห่งนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่เอ็กซ์พี่เปิ้ลครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
พี่เอ็กซ์ครับเราจะทำยังไงให้แบรนด์ของเราเนี่ย มันแตกต่างจากคนอื่นครับ
จริงๆแล้วง่ายๆเลยนะครับ เริ่มแรกก่อนเลยคือก่อนที่เราจะแตกต่างจากคนอื่นได้ เราก็ต้องรู้ก่อนว่า คนอื่นเขาเป็นยังไง
ต้องไปดูคนอื่นก่อน
ถ้าเรายังไม่ทันรู้ใช่ ถ้าเรายังไม่ทันรู้ว่าคนอื่นเป็นยังไง เราก็ไม่สามารถทำอะไรที่แตกต่างจากคนอื่นเขาได้ครับอืม
อย่างนี้แสดงว่าเราต้องไปหามาก่อนใช่ไหมครับ บางคนเนี่ยส่วนมากชอบคิดว่าเฮ้ยไอเดียของเราเนี่ยเจ๋งที่สุดแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าบางคนส่วนมากก็อาจจะไม่ได้ดูว่าเฮ้ยคนอื่นเนี่ยเขาทำมาแล้วหรือเปล่าถูกไหมครับ อย่างนี้อย่างถ้าพี่ปกติพี่เอ็กซ์จะไปหาไอเดียเนี่ยพี่เอ็กซ์หาจากแหล่งไหนได้บ้างครับ
จริงๆแล้วการหาข้อมูลคือจริงๆมันมีเดี๋ยวนี้โลกออนไลน์ค่อนข้างเยอะครับ
ครับผม
เบื้องอันแรกสุดเลยคือเราก็หาข้อมูลออนไลน์ก่อนอันนี้เป็น
อืม
basic เบื้องต้นคือถ้าข้อมูลออนไลน์มีแปลว่าสิ่งนั้นอ่ะค่อนข้างแพร่หลายมากแล้วล่ะก็คือพอเราได้ข้อมูลออนไลน์ปุ๊บหลังจากนั้นเราก็คือต้องหา อาจจะเป็นยกตัวอย่างจริงตัวอย่างจริงที่เราสามารถไปเจอได้ไปหาได้ไป
ไปดูเลยไปดูกับตาเลย
มีประสบการณ์กับตัวเองเราจะรู้ว่าเฮ้ยสิ่งนั้นๆเป็นยังไง
ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งดูตลาดดูก่อนว่าเฮ้ยตลาดที่เราจะไปมองหามันคือตรงไหนไม่งั้นมันกลายเป็นว่าเรามองดูมั่วไปหมดอย่างของเราทำ
ครับ
ต้องพอยไปก่อน
เฟอร์นิเจอร์ ใช่เราก็จะไปดูว่าเฮ้ยเฟอร์นิเจอร์มันมีหลายตลาดแต่ segment ไหนของตลาดไหนที่เราต้องการมุ่งไปตรงนั้นแล้วเราก็ไปดูว่า normal คืออะไรก่อนที่เราจะแตกต่างเราต้องรู้ใช่ป่ะว่า
อ๋อนี่สำคัญ normal คืออะไร
normal คืออะไรใช่
อย่างตอนที่พี่เปิ้ลทำ Everyday Studio อะครับคือเรามีแนวคิดยังไงถึงจะเอาคำว่าความสุขมาเล่นตอนนั้นคิดยังไงครับ
ค่ะ
ดูว่าคนอื่นมัน normal แล้วเฮ้ย
คิดว่าเราไม่ได้ออกแบบเฟอร์นิเจอร์เพราะว่า เดิมเนี่ยเราไปดูตลาดปุ๊บทุกคนทำเฟอร์นิเจอร์หมดพูดถึงการขายเฟอร์นิเจอร์จะมีทั้งโต๊ะทั้งเก้าอี้ทุกคนรู้ว่ามันคืออะไรทีนี้เรามาตั้งโจทย์ใหม่มองมุมใหม่ว่าเฮ้ยเราใช้งานเฟอร์นิเจอร์ทุกวันเลยอะแล้วมันแค่ใช้งานเหรอมันมีอย่างอื่นที่เฟอร์นิเจอร์ทำให้เราได้หรือเปล่า
แค่นั่งเหรอ
โจทย์ของเราก็เลยเป็นออกแบบอะไรบางอย่างที่สร้างความสุขให้เราได้ทุกวัน เนี่ยแหละค่ะ
แล้วพออ่ะเราได้โจทย์มาปุ๊บว่าจาก normal คือยังไงแล้วเราจะทำให้ต่างยังไงเอาความสุขนั้นน่ะอย่างตอนนี้อย่างของเราเนี่ยเป็นเรื่องความสุขใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วเราเอาความสุขตรงนั้นนะ มาทำยังไงครับให้ลูกค้ารู้ว่าไอเนี่ย มันเป็นเฟอร์นิเจอร์เพื่อความสุข
จริงๆแล้วอาจจะไม่ได้คือเราเริ่มจากว่าพอเรารู้ว่าทุกอย่างเป็นยังไงปุ๊บเราก็ตั้งโจทย์ให้ตัวเองด้วยการถามคำถามกับตัวเองว่าแล้วทำไมล่ะทำไมเฟอร์นิเจอร์เราต้องออกมาใช้นั่งอย่างเดียวล่ะเก้าอี้ทำไมต้องนั่งอย่างเดียว
อืม อืม อืม
เราเลยเอาโจทย์ของความสุขเนี่ยเข้ามาเติมเต็มตรงนี้คือเรามองว่าในเมื่อเฟอร์นิเจอร์ไม่ได้ใช้แค่ใช้งานเป็นแค่ที่นั่งแล้ว
อืม
เราอยากให้คนมีความรู้สึกมากกว่านั้นมันมีอารมณ์เข้าไปด้วย
ร่วมกับมัน
ค่ะ
ใช่นั่นเลยเป็นโจทย์ที่เราตั้งขึ้นมาให้ตัวเองว่าเฮ้ยเราอยากจะออกแบบเฟอร์นิเจอร์ที่ทำให้คนมีความสุขโดยที่ตั้งคำถามกลับไปว่าเอ้ยทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้
ใช่ อืม อืม
แล้วเราทำอย่างไรล่ะที่จะแก้ปัญหานั้นๆได้หรือทำให้เกิดอารมณ์นั้นๆได้ตามที่เราอยากได้
อืม
มีพี่เปิ้ลกับพี่เอ็กซ์มีคำแนะนำสำหรับผู้ที่เริ่มไหมครับว่าเฮ้ยเราสมมติว่าโอเคคนที่แบบ ไม่ค่อยบางคนเนี่ยมันจะมีปัญหาอย่างนี้คือเขาไม่ค่อยมีไอเดียอย่างอื่นนะครับส่วนมากจะโอเคเหมือนคนอื่นอะไรเงี้ยเรามีวิธียังไงที่จะทำให้เขาแบบ เริ่ม1 2 3ในการหาไอเดียที่มันจะต่างจากคนอื่นมีคำแนะนำเบื้องต้นไหมครับ
อย่างแรกตะกี้เอกพูดไปแล้วเนอะว่าไปดูก่อนว่าเฮ้ยคนอื่นเขาทำอะไรกันใช่ normal สองตะกี้รู้เขาละทีนี้มารู้เราบ้าง
normal หา normal ก่อน ครับ ครับผม
ถามตัวเองสิว่าถนัดอะไร ใช่ป่ะคนทั่วไปมักจะชอบไปรู้เขาไปดูตลาดคนนู้นทำอันนี้คนนี้แล้วก็หลงไปว่าแล้วทำไมเราไม่ทำเหมือนเขาล่ะเขาประสบความสำเร็จแล้วเราก็ไปทำเหมือนเขาสิแต่ไม่เคยหันกลับมาดูที่เฮ้ยแล้วตัวเราเองล่ะมีจุดเด่นอะไรหรือตัวเราเองสามารถทำอะไรที่มันต่างจากตลาดได้
อืม สำคัญมากไหมครับที่เรื่องจุดเด่นเนี่ยเพราะว่าอย่างคลิปที่แล้วเนี่ยพี่แม็กพูดถึงว่า
อืม
unfair advantage เขาบอกว่าเฮ้ยจะทำสตาร์ทอัพเนี่ย
อืม อืม
เขาต้องมี unfair advantage นะคือว่าอะไรที่แบบคนอื่นเขาไม่มีอะไรที่ทำให้เราได้เปรียบจากคนอื่นอันนี้พี่เปิ้ลว่าสำคัญมากไหมครับ
อ่าสำคัญมากแต่อาจจะไม่ได้เป็นปัจจัยเดียวมันอาจจะต้องมีปัจจัยอื่นเข้ามาด้วยแต่ว่าถ้าสมมุติเราชัดเจนแล้วว่าเฮ้ยเนี่ยอันนี้คือจุดที่เราต่างจากคนอื่นนะแล้วเราสามารถเอามาดันธุรกิจเราได้อันนั้นก็ดีเลยค่ะมันก็ชัดเจนแต่พี่ว่าบางคนเขาไม่รู้อะเขาไม่เห็นว่าเฮ้ยเราไม่เห็นมีอะไรต่างเลยอันนี้แหละที่จะเป็นเรื่องยากขึ้นมาแล้ว
แต่ อ่าฮะ แต่จริงคนส่วนมากมีไหมครับพี่เปิ้ลว่ามีไหม
จริงๆมีนะทุกคนน่ะทุกคนมีความถนัดมีจุดเด่นของตัวเองเพียงแต่ว่าเฮ้ยเราขุดมันขึ้นมาได้หรือเปล่าหรือเราเห็นค่าของมันหรือเปล่าตรงนั้น
กับอีกอันหนึ่งคือจริงๆแล้วเนื่องจากเราอยู่กับตัวเองมาก
อืม
บางครั้งเราไม่เห็นตัวเอง
อืม
สิ่งที่ทำให้เห็นตัวเองได้บางทีกลับกลายเป็นว่า ถ้าเราไม่ค้นพบให้ค้นให้มากพอจนค้นพบตัวเองเนี่ยก็อาจจะต้องปรึกษาหรือ
อืม
คนอื่น
หารือคนอื่นบ้างเพราะ
อืม ค่ะ
ให้มุมอื่นมองเข้ามาหาเรา
ว่าการมองจากมุมอื่นเข้ามา
อืม
มันเป็นมุมที่บางครั้งเราอยู่แต่ในจุดบอดที่เรามองไม่เห็นมาตลอด
อืมยกตัวอย่างอย่างพี่สองคนเป็นอยู่ในวงการออกแบบเนอะเป็นดีไซเนอร์แล้วก็ ตอนแรกๆก็จะถูกคนอื่นพูดมาเรื่อยๆจนเราจะเชื่อแล้วว่าเฮ้ยเรามาทำ business ไม่ได้หรอก
อย่าง ยกเคสดีไซเนอร์ส่วนมากเขาจะคิดประมาณนั้นเราเป็นนักออกแบบเนี่ยนะครับ
เราเป็นนักออกแบบเราอยู่ในโลกของการออกแบบเรา
เราไม่ใช่นักธุรกิจหรอกอย่างนี้แหละครับ
ไม่ค่อยเก่งเลขเราไม่ค่อยเก่งการเงินเคยได้ยินเปล่า ในวงการพี่ก็จะแบบมีวิธีการพูดอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยเราคิดเงินไม่ค่อยเก่งเราทำธุรกิจเราไม่ค่อย
อ่าฮะ
success เท่าไร
เหมือนเขาบอกให้ปล่อยให้คนอื่นทำดีไงถูกไหมครับเขาบอกเอ้ยให้คนอื่นไปทำหรอกเงี้ยเราก็เป็นลูกจ้างเขาเอาอ๋อ
ซึ่ง ก็ไปทำให้คนอื่นสิเออก็ไปเป็นลูกจ้างคนอื่นสิไปออกแบบให้คนอื่นสิอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ยถ้าเราอยู่ตรงนั้นไปนานๆเราก็ชักจะเชื่อแล้ว แต่ว่าถ้าเรามองถึงจุดเด่นของเราว่าเฮ้ยจุดเด่นของเรามันคือการออกแบบแล้วทำไมการออกแบบจะมาช่วย
อ่าฮะ
support business หรือ marketing ไม่ได้อันนี้ก็เริ่มพลิกมุมมองเราก็เริ่มเอาจุดที่คนอื่นเขามองว่าไม่ค่อยเด่นมาผลักดันให้เป็นจุดเด่นของเราดีกว่าค่ะ
อ่า
เราก็เลยเอาวิธีการคิดแบบออกแบบเนี่ยมาช่วยส่งเสริมธุรกิจ
ผมอยากรู้ว่าเฮ้ยต่างประเทศเนี่ยเขา buy idea เราตรงไหนเฟอร์นิเจอร์เราครับเขา buy idea ตรงไหน
ก็จริงๆแล้วเฟอร์นิเจอร์ของเราอ่ะมัน ถ้าดูโดยทั่วไปแล้วดูภาพรวมคือจะรู้เลยว่าเฟอร์นิเจอร์ของเรามีความแตกต่างจากของคนอื่นเขาเฟอร์นิเจอร์ ทั่วไปอาจจะใช้ลักษณะของอาจจะเน้นเป็นวัสดุเป็นไม้เป็นเหล็กเรียบง่ายธรรมดาแต่ว่าสิ่งที่เราทำให้แตกต่างแล้วก็ให้มันมีจุดขายก็คือมันมีความชัดเจนมันมีคอนเซปต์มันมีรอยยิ้ม
อื ม
ที่ได้กลับไปตอนที่เขาเดินเข้ามาในบูธแล้วก็เดินออกจากบูธไป
อืม อืม
เหมือนกับว่าเหมือนเราอะตั้งโจทย์ใหม่คือถ้าสมมติคนอื่นเนี่ยเขาจะตั้งโจทย์ว่าเอ้ยเก้าอี้มีวัสดุอะไรบ้างใช่ไหมครับเขาดูเขาจะ
อืม
ตั้งอย่างนี้เก้าอี้มีวัสดุอะไรบ้างใช้เพื่อนั่งเนาะแต่ของเราเปลี่ยนโจทย์ใหม่
อืม
ตัวเราอาจจะเป็นว่า เก้าอี้เนี่ยความสุขได้แบบไหนบ้างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่
อืมอะไรสร้างความสุขให้เขาได้บ้าง
คือ ใช่อาจจะไม่ใช่แค่เก้าอี้ด้วยซ้ำ
อืม
คือของเราก็เป็นเฟอร์นิเจอร์อะไรที่สร้างความสุขให้เขาบ้าง
ยัง
พี่ชอบมากเวลาไปออกบูธแล้วเวลาคนเดินมาที่บูธเราจะหยุดแล้วก็ถามว่า
เขาจะพูดว่าไงบ้างครับ
เล่นได้ไหม
เออ
ถ้าเป็นเจ้าอื่นเขาจะถามว่าลองดูได้ไหมแต่พอมาถึงบูธเราถามว่าอันนี้เล่นได้ไหม
คำนี้สำคัญคำนี้สำคัญ โอ้แสดงว่าคนอื่นน่ะเขามองภาพเข้ามาคือต่างจากเฟอร์นิเจอร์อื่นเลย คือบางทีคนพูดไม่รู้ตัวหรอกใช่ไหมครับแต่เขาถามว่าเล่นได้ไหมอันนี้ก็เป็น
ใช่ อืม
indicator ได้ว่าเฮ้ยเราส่งมอบความสุขจริงๆนะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
แล้วก็เหมือนตอนแรกเขาก็จะยิ้มๆหัวเราะหัวเราะนึกว่าเป็นของเล่น แต่ว่าพอเขาลงไปใช้งานจริงปุ๊บเขารู้เลยว่าเฮ้ยมันช่วยสร้างความสุขให้เขา
อืม
คือตอนแรกเขาจะหัวเราะแบบว่าเฮ้ยไม่เอาหรอกเขินๆเป็นผู้ใหญ่ฉันไม่เล่นอย่างงี้หรอกแต่ว่าพอเราบอกว่าลองดูได้นะคะลองนั่งดูเขาไปนั่งปุ๊บแล้วเขาก็หัวเราะขึ้นมาเลยอะ อันนั้นแหละคือเป้าหมายที่เราอยากสร้างให้มันเกิด
เหมือนในแฟร์ที่มีเฟอร์นิเจอร์ เรียบๆธรรมดาทั่วๆไปที่ใช้งานได้ดี
ครับผม
อืม
แต่ของเราเป็นสนามเด็กเล่นสำหรับผู้ใหญ่
คำนี้ดีมากนะครับสนามเด็กเล่นสำหรับผู้ใหญ่นะครับ
ค่ะ
ครับ
โอเคครับวันนี้เราก็ได้ความหมายเกี่ยวกับเฮ้ยเราจะทำแบรนด์ไงให้มันแตกต่างนะครับอย่างพี่เปิ้ลพี่เอ็กซ์แนะนำนะผมสรุปได้ว่าเราควรตั้งโจทย์ใหม่ให้กับสินค้าของเราอย่างพี่เปิ้ลพี่เอ็กซ์เนี่ยตั้งโจทย์ว่าเฟอร์นิเจอร์มันคือความสุขนะครับ
ค่ะ
พอโจทย์ต่างปุ๊บ product เราก็มาต่างนะครับ
ถูกค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวขอฝากไว้นิดนึงครับมันจะมีวันที่ 10 นะครับ 10 ตุลาคมนะครับ จะมีงาน Five Fest นะครับ ซึ่งพี่เปิ้ลพี่เอ็กซ์เนี่ยก็จะเป็น speaker บนเวทีด้วยในห้อง Creativity นะครับ ในความคิดสร้างสรรค์ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถดูรายละเอียดได้ที่ www.fivefestthailand.com นะครับ วันนี้ก็ Injection Time ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ
และนี่แหละค่ะก็คือเคล็ดลับดีๆที่วันนี้พี่กิมเอามาฝากกันทิ้งท้ายนั่นเองค่ะพี่เป๊กคะ
ถูกต้องครับกับ Injection Time นะครับแล้วก็ช่วงผู้บริหารที่เราคุยกันมา บอกได้เลยว่าประโยชน์เนี่ยอัดเต็มแน่นอน 60 นาที
ใช่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะสร้างเส้นทางสู่ความฝันจากแรงบันดาลใจหรือว่าเส้นทาง insight ของบรรดาผู้บริหารบริษัทจดทะเบียนแล้วก็กลับมาติดตามเป็นประจำแบบนี้ทุกสัปดาห์
แน่นอนนะครับ ทุกวันอังคารนะครับ3ทุ่มถึง4ทุ่มทางช่อง Money Channel นั่นเองครับ
วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะเราทั้งสองคนพร้อมทีมงานลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ